ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ วันสบายๆของนาน่าค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราเปลี่ยนชุดเป็นชุดออกกำลังกายแล้วนะคะ เมื่อกี้ให้อาหารหมาไปเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้จะมาโชว์ให้ดูว่าอาหารเช้าเรากินอะไรเราเตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะคะ มันคือเขาเรียกว่า overnight oats ค่ะ ก็คือการเอาข้าวโอ๊ตไปผสมกับนมนะคะ แล้วก็กับโยเกิร์ต แล้วก็กับผงโปรตีนนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ข้ามคืนค่ะ แล้วหลังจากนั้นพอทิ้งไว้ข้ามคืนเนี่ย ไอตัวข้าวโอ๊ตมันจะบวมขึ้น ทำให้ มันจะเป็นประมาณนี้ค่ะ อย่างหนึ่งที่ proudly present ก็คือเมนูที่เราทำเองที่เราทำทุกวัน ก็คือต้มฟักนั่นเอง เป็นเมนูที่มี carb เยอะนะคะ แล้วก็สามารถที่จะอิ่มท้องแล้วก็กินได้เรื่อยๆ เป็นแบบ home cooked meal ที่อร่อยมากสำหรับเรา <laughs> เดี๋ยวไปล้างจานนะคะ แล้วก็เปลี่ยนชุดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขับรถไปพิลาทิสกันค่ะ เราต้องรีบไปแล้วทุกคนเดี๋ยวเราสาย ไปมาเสร็จเยอะเกินไป จะสายแล้ว โอเค กำลังเดินทางไปเล่นพิลาทิสนะคะ ณ ตอนนี้นะคะใน map บอกว่าอีก 30 นาทีจะถึง ซึ่งพอดีกับเวลาที่พิลาทิสเริ่มพอดี เพราะฉะนั้นมีสิทธิ์ที่จะสายสูงมากๆเลย ระหว่างติดไฟแดงนะคะ
Adding on the twist. Bending the knees onto the side of the bed. Can you turn your head? Get your shoulders to curl, curl, release, curl, release, good job. 5, 7, adding on the arm, down.
Take it move. Low down, up, down to slow. Up to slow. Good job. Nice. Relax. หายใจนะ Abs and hips สวยงามคุณนาน่า Last one now hold and shake your hips right and left. Shake, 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 shake. Good job. 10 seconds. And 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Knees down, hip back, shuffle, stretch.
ตอนนี้เล่นออกกำลังกายเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาหาที่ทำสวยซะหน่อยนะคะ ซึ่งวันนี้เรากะจะทำเป็น lifting ขนตานะคะ ที่ใหม่ที่เราไม่เคยทำมาก่อน ร้านชื่อว่า Master Dream Beauty Professional นะคะ
A few moments later.
ให้ดูผลงานค่ะ รู้สึกว่าชอบมากนะ ทั้งบริการทั้งขนตา ในกล้องไม่เห็นมากแต่ว่า อันจริงสวยมากค่ะ เสร็จแล้ว ฮัลโหลทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Laundry Room นะคะ ซึ่งเราชอบห้องนี้มากๆเลย เพราะว่ามันเปิดออกไปได้ นี่ And it's just nature, so much nature. ก่อนที่จะไปจากทุกคนนะคะ ก็คือการพับผ้าค่ะ ซึ่งที่บ้านนะคะก็จะซักผ้าเองตากผ้าเอง มันจะเป็นราวแบบนี้นะคะ แล้วก็แบบยาวมากเนี่ย ก็คือตากได้ไปจนถึงแบบ3ห้อง ก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ที่มาติดตามชีวิต1วันกับเรา วันว่างๆเนี่ยก็คงทำอะไรประมาณนี้แหละ แต่ว่าวันนี้จริงๆอาจจะทำเยอะกว่าปกตินิดนึง ปกติเนี่ยถ้าเกิดจะไปเล่นพิลาทิสเนี่ย ไปเล่นบาร์ก็จะไม่ไปทำขนตาต่ออะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็คือจะจัด schedule ให้มันกระจัดกระจายสิ่งที่ควรที่จะต้องทำออกไปสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าอันนี้มันค่อนข้างเหนื่อยนิดนึง ใช่ ทำกับข้าว ซักผ้าตากผ้าพับผ้า แล้วก็ขับรถ แล้วคือแบบบ้านฉันอยู่ไกลจากตัวเมืองมากนะ ใช้แรงกับการขับไปไหนมาไหนนิดนึง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู vlog นะคะ หวังว่าทุกคนจะรู้สึกสนุกไปกับวันของเรานะคะ ก็มันมีเท่านี้จริงๆ มันคือแบบง่ายๆ สบายๆ เน้น realistic ที่สุด ใช่ แค่นั้นเลย ก็ไว้เจอกันใหม่ค่ะทุกคน บ๊ายบาย